กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้จะพาไปชมเก้าตำนานสัตว์ประหลาดลึกลับรอบโลกและถิ่นที่อยู่ที่ยังเป็นปริศนาหาคำตอบไม่ได้ ถึงมนุษย์จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดบนโลกใบนี้และโลกเราก้าวหน้าพัฒนาไปไกลมากแล้วก็ตามแต่อย่าลืมว่ายังคงมีสัตว์ลึกลับที่อาศัยอยู่ในที่ห่างไกลผู้คนโดยเราไม่อาจพิสูจน์ได้ถึงการมีตัวตนของสัตว์ประหลาดเหล่านี้ได้เลยเราจึงขอเปิดเก้าตำนานสัตว์ประหลาดลึกลับรอบโลกลองดูกันดีกว่าว่าสัตว์ลึกลับเหล่านี้ไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันบ้าง สัตว์ประหลาดตัวแรกครับ Hawkesbury River Monster สถานที่ที่พบรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียลงไปยังดินแดนทางใต้อย่างประเทศออสเตรเลียหนึ่งในประเทศที่อยู่บนทวีปดึกดำบรรพ์ดังนั้นคงไม่แปลกหากจะเจอสัตว์ที่ดูเหมือนจะหลงมาจากยุคไดโนเสาร์อย่างสัตว์ประหลาดแห่งแม่น้ำฮอกส์บรีประเทศออสเตรเลียที่มีรายงานผู้พบเห็นมากกว่าหนึ่งร้อยรายลักษณะของมันคล้ายไดโนเสาร์หัวคล้ายงูความยาวกว่าสามสิบห้าฟุตผู้พบเห็นส่วนใหญ่จะเห็นมันดำผุดดำว่ายอยู่กลางทะเลสาบขณะที่พวกเขากำลังตกปลาอยู่ว่ากันว่ามันดูคล้ายกับเพนซิโอซอร์ไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วกว่าเจ็ดสิบล้านปีสัตว์ประหลาดตัวที่สองครับ Mongolian Death Worm สถานที่ที่พบทะเลทรายโกบีมองโกเลียลึกลงไปในทะเลทรายแห้งแล้งกันดารยังมีนักล่าอย่างหนอนหรือไส้เดือนยักษ์สีแดงเดือดเป็นสัตว์ที่อยู่ในตำนานของชาวมองโกเลียนยาวประมาณ สองถึงห้า ฟุตกินสัตว์อื่นเป็นอาหารด้วยการพ่นพิษใส่เหยื่อบ้างก็ว่ามันสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ด้วยแบบปลาไหลไฟฟ้านั่นเองโผล่ขึ้นมาช่วงที่ฝนตกเท่านั้นส่วนใหญ่คนที่พบเห็นมักจะเป็นชาวพื้นเมืองในปีคศสองพันห้าได้มีการจัดคณะสำรวจและศึกษาหนอนมรณะมองโกเลียอย่างจริงจังแต่ไม่พบหลักฐานของการมีตัวตนของมันแต่ยังไม่สามารถสรุปว่าจะไม่มีพวกมันอยู่จริงในส่วนลึกของทะเลทรายโกบีสัตว์ประหลาดตัวที่สาม เวนดิโกสถานที่ที่พบแถบ Great Lake Region ประเทศอเมริกาและแคนาดา เวนดิโกสัตว์ประหลาดตามความเชื่อของชาวพื้นเมืองหลายๆเผ่าในทวีปอเมริกาเหนือทั้งในแคนาดาและสหรัฐอเมริการูปร่างคล้ายมนุษย์กึ่งสัตว์ป่าแต่มีรูปร่างที่ผอมบางจนเห็นกระดูกเป็นปีศาจร้ายแห่งป่าที่เข้าสิงผู้คนให้กินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเป็นอาหารซึ่งในวิถีของอินเดียนแดงบางเผ่ามีลักษณะคล้ายกับเวนดิโกอยู่เหมือนกันบ้างก็ว่าตำนานนี้ถูกแต่งขึ้นเพื่อเตือนให้นักเดินป่าระวังภัยจากเผ่ากินคนแต่ตำนานนี้ก็มีมานานตั้งแต่ก่อนคนผิวขาวจะเข้ามายังแผ่นดินอเมริกาแล้วฉะนั้นมันอาจจะมีอยู่จริงก็ได้ สัตว์ประหลาดตัวที่สี่ครับ ชูปาคาบรา สถานที่ที่พบเปอร์โตริโก เม็กซิโก แถบตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกา ชูปาคาบรา สัตว์ที่ดูดเลือดแพะเป็นอาหาร มีผู้พบเห็นครั้งแรกในเปอร์โตริโก และยังคงมีผู้พบเห็นมันมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ลักษณะคล้ายสุนัขสูง สี่ถึงห้า ฟุต ดวงตาสีแดงก่ำ ทั้งนี้สัตว์ที่มันฆ่าเพื่อดูดเลือดเป็นอาหาร ยังรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านด้วย ทั้งหมาแมวไก่กระต่าย มีรายงานว่าเมืองคาโนวานัส ในเปอร์โตริโก มีฟาร์มสัตว์เลี้ยงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง ที่ถูกชูปาคาบราจู่โจม อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานอะไรเกี่ยวกับการพบเห็นเป็นชิ้นเป็นอันเลย มีเพียงพยานบอกเล่าเหตุการณ์ และซากสัตว์ที่ถูกดูดเลือดทิ้งไว้เท่านั้น ถัดมาสัตว์ประหลาดตัวที่ห้า เยติ สถานที่พบแถบเทือกเขาหิมาลัย ในประเทศเนปาลและทิเบต เยติเป็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่สูงกว่า สอง เมตร รูปร่างกึ่งมนุษย์กึ่งลิง ไม่มีหาง ขนสีน้ำตาลแดง เป็นสีขาวเมื่อถูกปกคลุมด้วยหิมะ มีนิสัยรักสงบ เยตินั้นอยู่ในความเชื่อของชาวเชอร์ปามาช้านาน มีภาพฝาผนังในวัดลามะอายุกว่า สามร้อย ปีที่วาดรูปเยติไว้ด้วย รวมไปถึงมีสิ่งที่เชื่อว่าเป็นหนังศีรษะของเยติถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีในวัดลามะแห่งหนึ่งในคุมจุง เมื่อชาวตะวันตกเริ่มเข้ามายังดินแดนแถบนี้ ก็เริ่มมีการตามล่าและค้นคว้าเกี่ยวกับเยติ ซึ่งก็ได้พบกับหลักฐานการมีอยู่ของเยติมากมาย ทั้งรอยเท้า ขนและมูล ผู้พบเห็นส่วนมากเป็นนักปีนเขา สัตว์ประหลาดตัวที่หกครับ บิ๊กฟุต สถานที่พบแถบอเมริกาเหนือ สัตว์ลึกลับที่มีความคล้ายคลึงกับเยติมาก คือรูปร่างคล้ายมนุษย์ ลำตัวสูงใหญ่ พบในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ในทวีปอเมริกาเหนือ โดยเหตุการณ์แรกที่เริ่มมีการกล่าวถึงไอ้ตีนโต คือปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด ในเมืองจัสเปอร์ ประเทศแคนาดา มีการพบรอยเท้าบนหิมะ ซึ่งมีขนาดยาว สิบสี่ นิ้ว กว้าง แปด นิ้ว พบโดยเดวิดทอมสัน หลังจากนั้นก็มีผู้พบเห็นมันจังๆเรื่อยมา รายงานการพบเห็นบิ๊กฟุตมากที่สุด เกิดขึ้นที่เมืองลอนดอน รัฐโอไฮโอ มีผู้พบรอยเท้าบิ๊กฟุตถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รอย นับว่ามากที่สุดเท่าที่มีการบันทึกมา ซึ่งรอยเหล่านี้ได้ถูกหล่อปูนปลาสเตอร์ไว้ด้วย ถัดมาสัตว์ประหลาดตัวที่เจ็ด เนสซี ล็อกเนสมอนสเตอร์ สถานที่ที่พบทะเลสาบล็อกเนส สกอตแลนด์ สหราชอาณาจักร สัตว์ประหลาดชื่อดังแห่งสกอตแลนด์ รูปร่างคล้ายไดโนเสาร์เพนซิโอซอรัส ถูกค้นพบครั้งแรกในปีพศ สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยศัลยแพทย์รายหนึ่งสามารถถ่ายภาพของมันได้นับจากนั้นมาก็มีผู้อ้างว่าได้เห็นเนสซีกว่า สี่พัน ครั้ง ทุกวันนี้เรื่องราวของเนสซีก็ยังเป็นเรื่องลึกลับที่เป็นที่สนใจของคนทั้งโลก มีผู้ไปสำรวจและศึกษามากมาย แต่ก็ยังไม่เคยมีผู้ใดได้หลักฐานของเนสซีที่หนักแน่นพอสักราย อย่างไรก็ตามชื่อเสียงของเนสซีก็สร้างรายได้ให้แก่รัฐบาลสกอตแลนด์และชุมชนใกล้เคียง เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เดินทางมาเพื่อหวังจะได้ยลโฉมของมันปัจจุบันมีบริษัทพนันประกาศมอบเงินรางวัลจำนวน หนึ่ง ล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาท ให้คนที่หาหลักฐานได้ว่าเนสซีมีอยู่จริงด้วย ถัดมาสัตว์ประหลาดตัวที่แปด บุญยิบ สถานที่พบตามหนองน้ำลำคลองในประเทศออสเตรเลีย ตัวบุญยิบนั้นเป็นสัตว์ตามตำนานของชนเผ่าอบอริจิน ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งชื่อบุญยิบนั้นมีความหมายว่าปีศาจมักอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำ มีลำตัวขนาดใหญ่สีดำ มีฟันเขี้ยวโค้งยาวแบบตัววอลรัส คอยดักจับสัตว์ที่มาดื่มน้ำ หรือผู้คนที่ไม่ระวังตัวเป็นเหยื่อ แต่ปัจจุบันนี้ก็เชื่อกันว่าเป็นคำบอกเล่าของคนโบราณ เพื่อเตือนเด็กๆไม่ให้ไปเล่นน้ำตามหนองน้ำเสียมากกว่า เพราะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าที่ออสเตรเลียนั้นมีสถิติผู้คนถูกทำร้ายโดยจระเข้อยู่มากมายจริงๆและสัตว์ประหลาดตัวสุดท้าย คราเกน สถานที่ที่พบบริเวณมหาสมุทรแอตแลนติก สุดยอดสัตว์ยักษ์ในตำนานที่สร้างความหวาดหวั่นให้กับนักเดินเรือในอดีตมากที่สุด รูปร่างคล้ายหมึกกล้วย ลำตัวยาวกว่าเสากระโดงเรือ นิสัยดุร้ายโดยธรรมชาติ มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกที่นอร์เวย์ ในหนังสือชื่อ The Natural History of Norway กล่าวถึงสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เท่าเกาะขนาดย่อมๆชอบจู่โจมเรือเดินสมุทรแบบไม่ทันตั้งตัว และจมเรือได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น เรื่องราวของหมึกยักษ์คราเก้น แม้จะฟังดูเหลือเชื่อ แต่กลับเป็นสัตว์ประหลาดเพียงชนิดเดียวที่มีมูลความจริงมากที่สุดในลิสต์สัตว์ประหลาดรอบโลกนี้ นักชีววิทยาพบว่ามีปลาหมึกสายพันธุ์อาร์คิเทอูทิสนั้นน่าจะใกล้เคียงกับตำนานหมึกปีศาจมาก แม้จะไม่ได้ตัวใหญ่ยักษ์แต่ด้วยความยาว สามสิบถึงสี่สิบ เมตร น้ำหนัก สองถึงสาม ตัน ฟันแหลมคมเป็นจะงอย และมีศัตรูตามธรรมชาติเป็นวาฬสเปิร์ม ซึ่งตามบันทึกเดินเรือหลายฉบับก็เขียนถึงเรื่องการพบเห็นปลาหมึกยักษ์ต่อสู้อยู่กับวาฬอยู่บ่อยครั้ง ก็ทำให้น่าเชื่อได้ว่ามันมีอยู่จริงๆ นี่คือเรื่องราวของเก้าตำนานสัตว์ประหลาดลึกลับรอบโลก และถิ่นที่อยู่ที่ยังเป็นปริศนาหาคำตอบไม่ได้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ทรู ไอ ดี ดอท เน็ต ครับ